น่าจะไปเจออะไรหรือได้ยินอะไรมาครับสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก้อง ห้วยไร่ฮะที่ล่าสุดนั้นออกมาโพสต์เรื่องราวของตนเองกับช่วงชีวิตที่ต้องเผชิญกับคำว่าคนอีสานพร้อมโพสต์ระบายความรู้สึก หวังว่าสักวันนั้นความคิดเกี่ยวกับคำว่าคนอีสานจะเปลี่ยนไปซึ่งมีคอมเมนต์จากคนในโลกออนไลน์คนแชร์และกดอีโมจินับแสนรายโดยเจ้าตัวนั้นยังโพสต์ภาพตัวเองลักษณะติดดินพร้อมกับเขียนข้อความครับว่า อีสานดินแดนที่ส่งให้ตกเป็นรองตั้งแต่เกิดก้องเป็นคนที่ไหนผมเป็นคนจังหวัดสกลนครครับ อ๋อคนอีสานดอกเหรอ ก้องเขียนเล่าต่อครับว่า ผมเคยเข้าไปเรียนในกรุงเทพเมื่อ16ปีก่อนเป็น16ปีที่การพูดภาษาถิ่นเป็นเรื่องที่ตลกเป็นเรื่องที่ด้อยค่าเป็นภาพจำที่ทำให้เพื่อนนักศึกษามองเราไปอีกแบบด้วยเหตุผลใดก็ตามผมไม่สามารถทราบได้อาจจะเป็นเพราะคำว่าคนอีสานคือคนชนชั้นแรงงานที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านสื่อต่างๆจนกลายเป็นภาพจำ หลายครั้งที่สื่อทางละครหรือภาพยนตร์จับเอานักแสดงที่ต้องใช้ภาษาอีสานมารับบทเป็นคนใช้คนขับรถคนใช้แรงงานให้เป็นภาพจำว่าคนอีสานคือกลุ่มคนที่ไว้รองรับคำสั่งและการให้บริการเพราะฉะนั้นการพูดหรือแสดงตนว่าคุณเป็นคนอีสานในตอนนั้นเป็นอะไรที่ต้องระวังตัวให้มาก เพราะคุณจะถูกมองไปอีกแบบอันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับตัวของผมเอง จนผมได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมถิ่นกำเนิดมันถึงต้องมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตจัง แฮชแท็กใครเป็นคนกำหนดให้มันเป็นแบบนี้และจะต้องแก้ไขมันอย่างไรเพราะลูกของผมคงหนีไม่พ้นที่ต้องดิ้นรนเพื่อเข้ามาเรียนหนังสือหรือเข้ามาทำงานในเมืองเหมือนผมนั่นคือความคิดผมในตอนนั้นจนเวลาล่วงเลยมาถึงปัจจุบันหลายท่านอาจจะคิดว่าภาษาอีสานเป็นภาษาที่สวยงามที่สามารถเห็นได้ในสื่อเพลงสื่อละครสื่อภาพยนตร์เป็นภาษาที่น่ารักเป็นกลุ่มคนที่มีบทบาททางสังคมใช่ครับสังคมปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่สำหรับแฮชแท็กคนดังคนมีชื่อเสียงคนมีเงินเท่านั้นที่จะได้รับสิทธิ์นี้ พ่อแม่พี่น้องคนอื่นอีกหลายท่านยังคงถูกมองว่าด้อยค่าถูกกดขี่ทางสังคมไม่ได้รับเกียรติสมกับความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเพียงเพราะคำว่าเขาเป็นคนอีสานอย่าปล่อยให้ความเชื่อแบบนี้อยู่กับสังคมเราอีกต่อไปนะครับหนึ่งคนมีหนึ่งชีวิตเท่าเทียมกันหนึ่งคนมีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันทุกคนบนโลกนี้เป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่มีเกิดแก่เจ็บตายไม่ต่างกันความเท่าเทียมกันควรบังเกิดขึ้นกับโลกใบนี้นะครับซึ่งหลังจากนั้นครับก็มีคอมเมนต์ต่างๆเข้ามาถาโถมเขียนแสดงความเห็นมากมายรวมถึงเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงอย่างเบิ้ลปทุมราชด้วยซึ่งที่มานั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอให้เจ้าตัวนั้นออกมาชี้แจงอีกครั้งแต่ถ้าหากลองตีความจากบทความของก้อง ห้วยไร่แล้วเจ้าตัวนั้นพยายามจะแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมที่ควรจะเกิดขึ้นในสังคม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ